สวัสดีครับเจนงสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีเสี่ยโอปอ
แม่นคักเนาะ
โอ้ยแม่นเนาะ
จ้า
รับมุกดาหาร
ยอด
รับมุกดาหาร
กี่งวดแล้วเจนง
10 งวด
10 งวดแล้วโอ้
โอ ยคักหลาย
งวดที่แล้วอยู่ไหนเอามาดูหน่อยได้ไหมได้เอามาไหม
เอางวดที่แล้ว อย่าแบบว่าก่อน
อันเก่าเอาไปเอามาก่อนไปเอามาก่อน
อุ้ยตื่นเต้นหลายเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้นใช่ไหมเนี่ยโอ้เจนงตื่นเต้นนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะ FC นะ ว่าเข้าตัวไหนนะ
แม่นหลาย
ชุดแรกปล่อยไปสามตัวก่อน
ครับ
อันแต่ว่าเน้น95เนาะแต่ว่าสามตัวมี95 65แล้วก็ 96
ครับโอ้ยมันเลขมันไม่หลายหาง FC
จ้ะ
อืม
สามารถดูได้เนาะ
ไปถ่ายรูปเนี่ย
เขา65ตรงๆบ่ได้กลับเลยงวด
ถ่ายรูปไปแน่
ขอถ่ายรูปสักนิดนึงเจนงเอาเจ
นี้ จ้ะ
อ่ะ
นงเห็นหน้าเจนงด้วยเอออย่างนั้นแหละครับ
เออขอเห็นหน้านำ ขอถ่ายรูปบันทึกภาพพี่น้องคนดังแคปไว้
อืม
อืมแม่นอีหลีเนาะ
ค่ะ
สุดยอดอีหลีรับมุกดาหารนี่
แม่นเลย เสี่ยโอปอกับพี่เบิกทรัพย์เด้ให้ผ้าให้ขออันอยู่ล้านถ้ำพร้อมเนาะมื้อนั้น
เออมาตามเรื่อยเลย
โอ
น่ะ
คือทุกคน้เนาะบวงสรวง
คือหมดเลย
วันที่25ไปด้วยไหม
จ้า
ไปเด้อ
ไปเปิดดวงอีกใช่ไหมเอาลงก่อนเอาลงก่อน
ไปไปไป
เอ้ยแม่นอีหลีเนาะเลขตัวนี้ได้เบิดทุกคนมื้อนั้น
โอ้ ขนลุกขนลุกเลย อืม
พี่บอกทรัพย์ว่าขอนำปู่ย่าแม่เจ๊นงมันบ่
ครับ
ก็เลยขอนำเพิ่นอุ้ยได้อีหลี
เนาะ
จ้า
มื้อนั้นตะเวนคักเลยเนาะ
เจ๊หนงก็ได้เซียนเตี้ยก็ได้โอ้ได้กันทุกคนเลยเนาะ
ได้เบิดเลยแม่นจ้ะ
แม่นสมคำล่ำลือนะครับ
แม่น ค่ะ
คือว่ารับมุกดาหารก็แม่นนะกี่งวดนะ10
จ้า
งวด
10 งวด
งวดนี้งวดที่ 11นะ
อ่า
แม่นจ้ะ
FC นะ
อืม
พี่สาวไปเอามาจากมุกดาหารแล้วก็ส่งมาให้
อืม
โอ
ว่างวดบางหันนี่เพิ่นปล่อยสองเทื่อเนาะ
้ ครับ
ชุดสองตัวแล้วก็ชุดสามตัว
อืม
อืม
หมู่จั่งซี้ไปเอามาปล่อยแต่โดนเนาะ
จ้ามื้อนั้นน้องเจ็บแขวหลายแหมไปปล่อย
แต่กี้ก็บ่จักเออ
เออเออ
อยู่วัดแม่ชีนะ
เจ็บแก้ว
แล้วว่าน้องเจ็บแขวปานนี้เลขสิถือคักๆน้องว่าอยู
เออ
่
แม่นอยู่
โอ้แม่นแม่นแม่นจริง
คือบ่ได้มาตาม
จ้า
แต่เมื่อวานเมื่อก่อนเพราะว่าเจ๊นงยากเนาะเป็นหยังไปไส
จ้าไปงานศพ
ๆไปงานขาว
ก็
งานศพญาติผู้จัด
ดำ
เออ
อันเนี้ยงานขาวดำมันล่ะบัดนี้
เออ
ครับ
เป็นพี่น้องมันสนิทกันคักนะแหม
เพิ่นตุยติ
ถ้าสิ
อืม
เจ๊
จ้าคันสิบ่ไปซอยก็บ่คือเนาะได้ไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินซอยเพิ่นจั่งซี้
อือ
ครับ
แหมจ้า
เพิ่นอายุเท่าใด
เพิ่นอายุ50 ปี เกิดพ.ศ. 18
อื
อืมคน
จ้ะ
ม
ที่เสียเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็เลยเอ้า แมวมาเรียกแล้ว
เอาอีกแล้วแมว
ออกมาเอาแมวแหน่
<laughs> อืม
เอาชุดนั้นก็แมวขวัญสิถูกอีกไง
มาติดเซิง
บัดนี้ เจ๊นงฝันบ่ต่องวด
ต่องวดนี่พอได้ฝันอยู่แหมจ้ะ
อืม
ครับแต่ยากเนาะ
จ้ะมันนั่นยากวันนี้บ่ได้นอนพักผ่อนเพียงพอปานใด
ครับ
เทิงรับสายก็รับสายใหม่บัดนี้โทรมา
โอ้รับสายไม่เลยว่ะเจ๊
โอ้
จ้ะแม้ว่าเปิด
คนโทรหลายเอ้า
จ้ะเปิดดวงอะน่ะ
แจกเบอร์เขาอีกแม่
โอ้ยังบ่เห็นอยู่บ่
อีกรอบนึงให้
เอาอีก
FC ใหม่
08จ้ะ 0837057620
เออเพราะว่า
อืม
จ้ะ
10 งวดแล้วนะครับรับ
หลายคนโทรอยู่
10งวด
มุกดาหาร
ค่ะ
ขอถามช็อตเด็ดหน่อยเจ๊นง งวดที่แล้วพี่สาวถูกหลายบ่
ถูกหลายอยู่จ้ะ
บ่
ถูกจักแสนจักล้าน
โอ้ยได้หลาย
เอองวดนี้ได้หลายบ่
ได้ มันเข้าสองตัว
เออ
ก็สิหลักแสนคือเก่าเลย
อืม
จ้ะ
ถูกหลายแสน
รอบก่อนกี่แสนนะรอบก่อน
900,000แล้ว
900,000
สามตัวเนาะ
เออ
เออ
งวดนี้นะอุ้ยสุยไปแต้มเดียว
ว่า
เออ
แม่นจ้ะ
โอ
สันฟามโต้อีกเออได้หลายเนาะ
ได้หลายเด้อจ้ะ
อืม
อันสามตัว
เออ
ครับก็ดีใจด้วยนะครับดีใจ
ค่ะ
แต่ว่า
กับ พี่สาวเจนง
เข้า 65เนาะ
จ้ะ
เข้า65นะครับ
มื้อนี้มาแล้วบ่จ้า
มื้อนี้มาแล้วมาชุดสองตัว
โอ้โชคดีมาฮอดได้เลขเด้เนาะบ่ได้
ครับ
จ้ะ
รอคือซุเที่ย
มาชุดสองตัวเพราะว่า จั่งใดล่ะชุดสามตัวนี้ยังบ่ได้
นะ
อืม
ให้รอก่อนว่าซั่นแต่ว่าเอาชุดสองตัวไปก่อนเพิ่นว่าชุดสองตัวเพิ่นก็แม่นเด้งวดว่างหันนี่
ค่ะ แม่นอยู่
ค่ะ
เจ๊นงก็บ่ฝัน แต่ต่องวดยังบ่ทันฝัน
บ่ฝันเลยจ้ะ จ้ะ
ปู่จันทร์เฮาเข้าบ่ปู่จันทร์
ปู่จันทร์บ่ได้บอกเลยงวดว่างหันนี้ <laughs> จ้ะ
บ่โอ้คันแต่เก่าดวงมานำกันเด้นี่
บัดนี้ แม่นจ้ะ ยังว่างวดนี้เดี๋ยว รอเบิ่งก่อนว่าปู่จันทร์สิได้ตัวใด <laughs> สิตรงกับเลขลับมุกดาหารบ่
เออ
<laughs>
งวดนี้ปู่จันทร์สิปล่อยอยู่ เพราะว่าคันดวงขึ้นนี่สิชอบถูกนำกันเทิงคู่
จ้ะ จ้ะ ถือ ก็ได้แย่เราก็ได้ซุงวดเนาะได้หลายซุงวด
อืม
แต่ว่ามันก็บ่คักคืองวดว่างหันนี่
อ้าวงวดเมื่อกี้สามตัวเนาะงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้
จ้ะ จ้ะแต่ผู้เอาเป็นก็เอาได้อยู่เด้งวดนี้เนาะสองตัว
ครับ อืม
ว่า ดีใจอยู่แต่ FC ก็ถูกนำเบิดซุคน
เออ
ครับ
เย่ถูกได้หลายแสน
จ้ะ
แต่ว่า FC ถูกจักแสน
อุ๊ย FC ก็สิบ่ได้หลายแสนคือกันบ่
เฮ้ยเขาโทรมาเขาถูกบ่
2-3แสนพู้นแหล้ว จ้ะ
ส่วนหลายคือถูกบ่ที่โทรหานี่
จ้ะคันแม่นได้สามตัวย้านได้เป็นล้านอยู่ FC น่ะ
โอ้เขาซื้อเล่นสามตัวหลายเนาะมันได้หลายคือว่าหั่นล่ะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
เอาเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
เป็นแนวทาง บัดนี้อั่นว่าหั้นนี่ FC มาเปิดดวงนำนงน่ะ
อ่า
เออ
นำอาจารย์เพิ่นอยู่มุกดาหารน่ะถูกนำเบิดซุคนเลยจ้ะ
โอ
อืม้
อ๋อน้องว่าอั่นเอื้อยเลาแนะนำมาดีใจนำเพิ่นเพิ่นถูกนำน้องก็เป็นสะพานบุญให้
ดีใจนำเนาะ เออ
ครับ
แม่นถูกแล้วก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
จ้ะ จ้ะ เฮ็ดไปอันก็อยู่ที่ความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่น
จ้ะ คันบ่เชื่อก็บ่เป็นหยัง
โอ้ ปีนี้เจนงนี่ได้หลายงวดได้กับลับมุกดาหารเนาะ
<laughs> ถือกันกับเรามุกดาหาร <laughs> จ้ะงวดนี้ก็สิไปต่อบ่ยอมแพ้
เออถือกันถือกัน ค่ะ โอ้ได้มาแล้วแม่นบ่จ้า
ได้มาแล้วสิเอาสามตัวให้ได้
แต่ว่าวันนี้สองตั้วไปก่อนเนาะ
โอ
จ้ะงวดนี้ก็ปากโป่ยได้บ่นี่ไปแพ้อาหารทะเล
เป็นจั่งใด ไว้สิบ่ออกอีกบ่
จังว่าที่ถึงอีกบ่งวดนี้
มื้อนั้นเจ็บแข้ว
อื
จ้ะ
ม
โอ
นี่แหละปากโปโลกโปกอยู่
้
ครับ
เอามาเบิ่งในบาดนี้
จ้ะ
ได้มาแล้วเตรียมจดเตรียมแคปไว้
ได้มาแล้วแต่ว่าเพิ่นยังบ่เน้นให้เนาะจ้ะ
อื
โอ
ม้
งวดนี้สิเป็นหลักสี่
หลักสี่เลย
จ้ะ
46 49แล้วก็04วิ่งสี่เนาะค่ะเนาะ
ปล่อยมาก่อนสามหางนะครับผม
จ้ะ
โอ้04นี่นำหลายงวดพี่น้อง
สิมางวดนี้ล่ะ
อืม จังว่า งามอยู่ค่ะเด้
แคปไว้นะครับผมแคปไว้เลยนะครับแนวทางของลับมุกดาหาร
ยังชุดสามตัว
จ้ะเลยโทรมาสดๆร้อนๆว่าหั่นนี่ล่ะ
เพิ่งได้เมื่อกี้เลยเหรอครับ
จ้ะ
เอาแคปไว้นะครับ14ครับ
โทรมาบอกประมาณบาง2 โมงนี่ล่ะเลยฟ้าวจดไว้จ้ะแคปไว้โลด
ครับผม
เป็นแนวทางไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนก็ได้
ครับ
หรือว่าจะเอาไปเสี่ยงฝันเบิ่งก็ได้คันฝันดีก็จั่งค่อยตาม
ครับ อันนี้เอาชุดสองตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปตามชุดสามตัว
ค่ะ สิว่า จันจิราบ่บอกสิว่านงบ่บอกเด้อเขามา10งวดแล้ว
เออ
งวดนี้งวดที่11
หืมงวดเข้ามากี่งวดนะ
10งวด
10 งวด
งวดนี้งวดที่ 11 เดี๋ยวสิว่าบ่บอก
งวดที่ 11 อ่า รับมุกดาหาร
แม่นจ้ะ
เฮ้ยแม่นคักเนาะแม่นแม่น
สิว่าบ่รู้เรื่องนำหมู่เด้อ
เออเดี๋ยวว่าไม่เห็นใช่ไหม <laughs> 11งวดคืองวดนี้คืองวดที่11ใช่ไหมเจนง
จ้ะอย่าว่าบ่เห็นเด้อ จ้ะ
อื
เพิ่นเอากันแตกโคบๆเนาะ
ม แต่โควบโควบเลยเป็นบ่เฮ้ยแม่นคักเนาะเจนงเนาะ
แม่น โอ้ยเงินเต็มถุงพู้นแหล้ว
เงินเต็มทงเลย
<laughs>
<laughs> เอาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเจนงนะครับสำหรับแนวทางนะเจนงเนาะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ